สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับสินค้าตัวใหม่จาก Bosch ครับเป็น Easy Pump แล้วเรามาดูกันครับว่าภายในกล่องนั้นมีอะไรบ้าง ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปั๊มลมที่ใช้แบตเตอรี่ ตัวนี้ก็จะมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สามจุดหก โวลต์ และใช้แรงดันได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ จอดิจิตอลจะแสดงอย่างชัดเจนนะครับ หน่วยที่เป็นบาร์ พี เอส ไอ หรือแม้กระทั่งจะเป็นกิโลปาสคาล สามารถที่จะตั้งแรงดันนะครับได้ตามที่เราต้องการนะครับ สายยาวตัวนี้ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถัวที่เติมลมรถยนต์ เป่าลมในส่วนของห่วงยางหรือแม้กระทั่งจะเป็นหมอนลม จุ๊บที่สำหรับอัดลมลูกบอลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นทองเหลืองที่สำหรับใช้ในส่วนของรถจักรยาน เพื่อให้ส่งในชิ้นงานได้ วิธีการเติมลูกบอลนะครับ นะครับสำหรับลูกบอลตัวนี้นะครับ ก็จะใช้แรงดันอยู่ที่ เก้า พี เอส ไอ เปิดเครื่องก็ตั้ง สำหรับตัวนี้จะเป็น เก้า พี เอส ไอ เมื่อถึงแรงดันที่ต้องการเครื่องจะหยุดการทำงาน อันนี้ก็จะเป็นหัวสูบลม สูบลมในส่วนของพวกหมอนหรือแม้กระทั่งห่วงยาง เราก็สามารถที่จะปรับไปที่ตัวนี้ เพราะว่าเราจะใช้แรงดันที่เราเห็นพอสมควรนะครับ เปิดเครื่อง ปิดเครื่อง เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับสำหรับรถจริงนะครับ เราเป็นยางที่เป็นขนาด สองหนึ่งห้า ขีดห้าห้า นะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน ใช้เวลาไปประมาณ สี่สิบแปด วินาทีนะครับ เดี๋ยวไปลองล้อหน้าอีกข้างครับ ตอนนี้เรายังอยู่ล้อหน้าอยู่นะครับ โดยเราจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสอง เริ่มครับ ใช้เวลาไป ห้าสิบแปด วินาทีก็ใกล้เคียงกับล้อแรกนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาดูล้อหลังนะครับ โดยเราจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า นะครับ จนถึงนะครับ สเปคล้อหลังอยู่ที่ สามสิบหก ใช้เวลาไปประมาณ สองนาที สี่สิบเจ็ด นะครับ ค่าที่ สามสิบหก พี เอส ไอ นะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า พี เอส ไอ เหมือนกัน ใช้เวลาไป สองนาที ห้าสิบแปดจุดเก้าสาม สังเกตนะครับ สถานะแบตยังเหลือๆ นี่แหละครับคือ Easy Pump